ยโฮมินาซังโอเกงกิเดสกาสวัสดีครับผม ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket List กับผมอีกครั้งนะครับในช่วง Review Series & Movies เช่นเคยนะทุกคนนะ แล้วก็เป็นเรื่องนี้นะครับผม ม็อบไซโค100หรือว่าคนพลังจิตนะครับทุกคน อันเนี้ยเป็นซีซั่น3หรือ EP 3นะทุกคนนะ ก็คือเป็นตอนที่ 3 แล้วใน ซีรีส์อนิเมะเรื่องนี้นะทุกคนนะสำหรับคนพลังจิตนะครับผมม็อบไซโค100นะ ก็ตอนนี้ก็คืออยู่ใน Netflix นะทุกคนสามารถไปรับชมกันได้เลยนะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมของ EP 2 EP 1 นะของ Mob Psycho 100ก็คือตอนนี้มีแค่ 3 ซีซั่นเท่านั้นนะทุกคนนะซีซั่นละประมาณ 10 กว่าตอนนะทุกคนประมาณนั้นไปหาชมกันได้ใน Netflix เลยทุกคน แล้วก็แบบเป็นที่ผมได้เล่าไปแล้วว่าสุดยอดจริงๆเลยครับสำหรับเรื่องนี้ แล้วก็มีแค่3ซีซั่นแล้วก็จบเลยนะทุกคนนะคือแบบ จบแบบ finale เลย บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์แอนิเมชันหรืออนิเมะที่ดีมากๆเลยทุกคนแบบอยากทุกคนได้ดูจริงๆ ตอนจบก็แบบสมบูรณ์แบบมากๆเลยสม perfect สุดๆเลยแบบให้ข้อคิดให้ปรัชญาเยอะมากแบบเยอะสุดๆจริงๆว่าแบบคนเราแม่งจริงๆแล้วมันมีหลายด้านเนาะหลายมุมหลายอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยต่อให้คุณจะไม่มีพลังจิต คุณจะไม่มีสัมผัสอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะไร้ค่านะ คุณยังมีสมองคุณยังมีความฉลาดที่สามารถปรับ adapt ใช้ได้ใช่ไหมทุกคน เพราะว่าคนเรามันเก่งไม่เหมือนกันนะ บางคนก็อาจจะ เก่งมีสัมผัสมีพลังจิตอะไรอย่างนี้บางคนก็เก่งคณิตบางคนก็เก่งวิทย์นะบางคนก็เป็นหมออะไรอย่างนี้หรือบางคนก็แบบอาจจะเก่งเรื่องเคมีหรือว่าแบบเก่งเรื่องต่างๆ โบราณคดีหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนเพราะฉะนั้นอ่ะ อย่าด้อยค่าตัวเองทุกคน เพราะว่าความเก่งและความฉลาดเหล่านั้นมันสามารถ adapt และ เอามันปรับปรุงและพัฒนาใช้ชีวิตได้เสมอเสมอเลยทุกคน แล้วก็รวมไปถึงแบบเอ้ย มันเป็นการแบบเปิด โลกมากกว่าเดิมในซีซั่น3นี้นะครับผมของม็อบไซโค100หรือคนพลังจิตนั่นเองแบบโอ้ยดีมากๆเลยทุกคนคือแบบทำให้เห็นทำให้เราได้ข้อคิดทำให้เราได้ฉุดคิดอะไรบางอย่างได้เยอะแยะมากมายเลยอยากให้ทุกคนดูกันสนุกมาก แล้วก็มีแค่3ซีซั่นแล้วก็จบแล้วทุกคน เพราะฉะนั้นนะก็มา 40-50 ตอนเท่านั้นเองนะทุกคน เพราะฉะนั้นนะแบบ ไปดูกันทุกคนมันสนุกจริงๆ ถือว่าแนะนำกันทุกคนแบบโอ้ย จริงๆแล้วอะ สำหรับผมผมว่าอนิเมะที่แบบ มีตอนจบหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรก็ตามที่มีตอนจบอะมันเป็นอะไรที่ดีนะเพราะว่า ทุกอย่างมันมีเริ่มก็มีจบนะทุกคนถ้าเกิดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่รู้จะจบเมื่อไหร่คือมันก็ดีมันก็สนุกดีในการดูไปเรื่อยๆแต่ว่าแบบแค่ก็จะรู้สึกว่าแบบ ฉันแบบเบื่อที่จะตามแล้วนะมันแบบมันนานเยอะเกินไปไหมมันนานเกินไปไหมมันแบบ มันไม่ complete สักทีนะทุกคนมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนจะไม่มีวันจบวันสิ้นนะทุกคนเนาะซึ่งบางอย่างมันก็ได้แหละก็ดูไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย หรือบางเรื่องราวที่แบบมันไม่มีวันจบวันสิ้นมันก็ดี เพียงแต่ว่าแบบทุกอย่างมันก็มีวันจบวันสิ้นมันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะทุกคนเนาะ มีใครคิดเหมือนผมบ้างไหมว่าแบบ เป็นหนังหรือเป็นซีรีส์หรือเป็นอะไรเงี้ยที่ไม่มีตอนจบอะคือแบบมันจะทำให้ การ์ตูนอนิเมะเรื่องนั้นหรือมังงะเรื่องนั้นๆหรือหนังเรื่องนั้นๆมันกลายเป็นตำนานอะไรอย่างเงี้ยทุกคนที่แบบให้คนเล่าขานกันนะเนาะเพราะว่าการที่แบบมีไปเรื่อยๆอ่ะมันก็แบบ มันก็ไม่จบสักทีไงใช่ไหมมันก็แบบมันก็ดีตรงที่ว่าแบบคนรุ่นหลังๆหรือว่าแบบเด็กรุ่นหลังๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้รับชมรับดูไปด้วยเพียงแต่ว่าแบบมันก็จะแบบ มันก็จะแปลกหน่อย <laughs> มันก็จะแบบว่าครอบหลาย generation อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแต่ก็แล้วแต่คนชอบกันทุกคนของผมก็ได้ทั้งสองแบบเลยเพียงแต่ว่าแบบอะไรก็ตามที่มันมีตอนจบมันรู้สึกว่าแบบ จบแล้วอ่ะมันรู้สึกว่าแบบฟินมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ย complete อ่ะเนอะประมาณนั้นเอาล่ะทุกคนใครที่แบบเป็นแฟนคลับเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับผมม็อบไซโคร้อยคนพลังจิตก็มาคอมเมนต์กันได้นะทุกคนนะส่วนใครที่ยังไม่เคยดูไปดูมาแล้วหรือยังถ้าเกิดไปดูมาแล้วอ่ะก็มาคอมเมนต์บอกนะทุกคนนะว่าแบบเฮ้ยไปดูมาแล้วชอบไหมสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยที่ผมแนะนำไปอะไรประมาณนี้นะใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนนะคอมเมนต์ด้วยนะแล้วก็กด follow ด้วยนะทุกคนถ้าเกิดชอบนะจะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้นะทุกคนแล้วก็จบแล้วนะครับผม finale แล้วสำหรับม็อบไซโคร้อยคนพลังจิตนะครับผม3ซีซั่น บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับ